ฮัลโหลค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am I'm mattric ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction Behind DMD 2 นะคะ ซึ่งปล่อยออกมาแล้วค่ะทุกคนก็รอคอยมา ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ ก็วันนี้เขาก็ปล่อยออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าแบบโอ้โห EP 2 เนี่ยจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน แล้วก็จะได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของศิลปินทุกคนเนี่ยยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห มาแล้ว ปังไม่ไหว
วันนี้เป็นวันแรกที่เราได้ซ้อมกับแสงสีเสียงจริง ๆ แล้วก็ไฟจริง ๆ ใช้ stage ลิฟต์ขึ้นลิฟต์ลงจริง
จิมมี่ ดูยังไม่ตื่น
ๆ นะครับกำลัง run through กันอยู่ตอนนี้ว่ามันจะเป็นยังไง วันนี้คือวันหนึ่งวันที่จะวันเป็นวันแสดงก็คือพรุ่งนี้เป็นวันที่ 19 นั่นเองถ้าจากวันที่ 19 เป็นวันที่ 20 วันนี้ก็เลยเป็นวันที่ 18 ครับเป็นเพลงจริง ๆ นะครับ แล้วก็ run through จริง ๆ มีคนจริง ๆ มีแดนเซอร์จริง ๆ ด้วย แล้วก็มีคน run คิวให้ทุกอย่างจริง ๆ มีพี่ออฟจริง ๆ ด้วยนะครับ วันนี้รู้สึกว่าเราเริ่มเห็นโชว์เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ได้ซ้อมบนเวทีจริง ๆ ด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ขึ้นไปโชว์ได้แบบไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีการผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นโชว์มา perfect ตามที่ทุกคนควรจะเป็นไม่เครียดเลยไม่เครียดเลย เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นไปตาม plan ทุกอย่างนะครับ เราแค่ต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็กำลัง run through กันอยู่เหนื่อยมากเหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยมากเหนื่อยกันมากก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันแล้วกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
อันนี้คือเหนื่อยมาก
เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีหลาย ๆ คนแหละต้องมานั่งทำหน้าที่แทนผมไปโดน test อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะครับผมก็ wish me luck wish us luck นะครับผมขอให้พวกเราผ่านไปได้อย่างโชคดีนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกัน ได้ไหมเป็นไง เมื่อกี้คือ test ได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม
ดีแล้วพูดดีมาก
ก็ มากครับพี่
โอ้โหโอ้ย ตอนซ้อมยังไม่แผ่วเลย งงหนึ่ง เขินเห็นแค่ตอนซ้อมก็เขินแล้ว
ครับผม อุ้ยงาน นะฮะซ้อมกันแบบจริง ๆ จังๆว่าหลังจากเมื่อกี้เป็นเนเซ่ใช่ไหมมีบิ๊กแดงแบ็คพิงค์ โอ้มีคนละอันเลยเนี่ย เป็นไงครับมีความรู้สึกยังไง้อีกวันหนึ่งว่าพรุ่งนี้จะขึ้นคอนเสิร์ตแล้วครับ
โอ
แบบเมื่อกี้ก็มี blocking แล้วก็ลองแบบเต้นจริง
น้องหล่อมาก
ๆ ดูพอได้ลองเต้นจริงๆบนเวทีจริง แล้วก็รู้สึกลองใส่ feel ดูก็สนุก มันดี แต่ว่ารู้สึกว่าอยากทำมันน่าจะได้ดีกว่านี้
ก็ทำเต็มที่ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ก็พยายามให้ดีที่สุดนะครับ
ใช่อุ้ยผม
โอ้ย
เดี๋ยวดูพวกเราซ้อมนะครับผมระหว่างวันทั้งวันเลยในวันนี้เดี๋ยว
เช็ดเหงื่อด้วยมือตัวเองทุกคน
เชียร์พวกเราด้วย แต่ว่าอันนี้มัน on หลังที่เรา
ใช่
on หลังคอนเสิร์ตเลยนี่นะ
ใช่หลังจากนี้ทุกคนคงได้ดูแล้วก็ฝากด้วยนะครับผมดูมันดิทั้ง 13 คนนะครับเฮ้ย
โอ้น่ารักเขิน
เลยลุยต่อ
Energy เหลือล้นหนึ่ง ตรงนี้มากเสร็จเปิดตัวเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าชอบมาก
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะก็วันเสาร์แล้วนะครับผมอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะก็จะได้ถึงทำงานจริงๆแล้วจะได้เจอทุกคนแล้วนะครับผมก็
คือเขาถ่ายยันวันเสาร์เลยอะ
ตื่นเต้นมากๆนะเมื่อเช้าเราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะครับผมไป blocking กันนะครับผมไปซ้อมกันซ้อมเปิดตัวบอกเลยว่าเปิดตัวเท่มากขอกระซิบหน่อยว่าเท่มากฮะเป็นแบบไฮดรอลิกขึ้นมาแบบ
โอเคพอ
ดนตรีแต่ละคนดนตรีของแต่ละคนเลยแล้วแบบโคตรเท่นะรู้สึกว่าชอบมากแล้วก็อยากจะรู้มากเลยว่าตอนเราที่เราออกมาได้เจอทุกคนแล้วทุกคนจะแบบยังไงจะรู้สึกยังไงตื่นเต้นเหมือนที่เราตื่นเต้นไหมนะครับผมก็นะไปหาน้องนัทกันดีกว่าน้องนัทอยู่อีกห้องนึงนะครับผมเดี๋ยวไปถามกันว่าน้องนัทรู้สึกยังไงครับผมน้องนัทมา
น้องนัดอีกแล้ว
ไม่ออกมาพอดีเลยออกมาพอดีเลย
เดี๋ยว
นะ เป็นไงบ้างครับวันนี้ตั้งแต่เช้าเราไป
ก็ไปหาน้องนัดยันห้องน้ำเลยเหรอน้องเพิ่งออกจากห้องน้ำมา
blocking กันมา ครับ เป็นไง
ก็มา energy เยอะมาก
ใช่เป็นไง
ตอนเช้าก็ง่วงครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าเราก็ทำเต็มที่
คือ energy เขาเหลือล้น
ของเราอยู่แล้ว
ยังไงก็ได้ลุ้นกันหลังจบงานแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะพวกเราแบบว่าเต็มที่มากๆนะครับผมแล้วก็ความเหนื่อยเนี่ยมีแต่ว่าเราเชื่อว่าเราเจอทุกคนมันหายเหนื่อยแน่นอนเพราะว่า
มากตั้งแต่เช้าตรู่ยันจบงาน
มาก
สิ่งที่พวกเราทำมาซ้อมกันมาได้เป็นเสียงตอบรับจากทุกคนก็ทำให้พวกเราหายเหนื่อยแล้วก็ฮิวให้พวกเรามีกำลังใจทำงานต่อไปนะครับ ครับใช่ไหมฮะ
โอ้โห นี่ ซ้อม blocking หรือเปล่า คือแบบ ตอนช่วงของ มูยิมอะติวเตอร์อะไรเงี้ยคือแบบ แสงสีเขาจัดเต็มจริงนะขนาดตอนซ้อมคือ ยังชอบอะโคตรอลัง
And action.
เมื่อกี้พวกเราก็ได้ซ้อมเพลงเดี่ยวเพลงคู่กับไฟสีเสียงเรียบร้อยแล้วนะฮะ
แต่นี่เป็นการแค่การ blocking เฉย
คือชอบไฟข้างหลังมากแบบกระพริบ
ซึ่งเราจะซ้อมใหญ่จริงๆคือตอนช่วงเย็นนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอติดตามพวกเราหรือว่าคนอื่นๆถึงจนถึงช่วงเย็นอันนี้คือแค่
ปุ๊บพับ
blocking เฉย
อันนี้เป็นการ blocking ครับผม
ๆครับ
ตอนนี้เราไปโชว์ดูโชว์ของ
คุณเน็ตดีกว่าครับกำลังมันๆเลยฮะ
โอ้โหแสง โอ้โห แค่ซ้อมยังแสงแบบ เราชอบมุมกล้องมาก แต่ตอนนั้นเราอยู่ในคอนจริงอะเราไม่เห็นว่ามุมกล้องของ live stream เป็นยังไงอะ แล้วพอมาเห็นแบบนี้คือดีมาก โอ้โห โคเรียโคใจมาก
ครับผมก็เมื่อกี้พวกเราเพิ่งซ้อมเพลงจีแล้วก็จิตจีนแบบเมดเล่จิตจีนมา
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างคุณ
แล้วก็
เจมคือแบบเหงื่อ
คือผมมีเพลงที่เขาเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้าง
ใช่ก็รู้สึกว่ามันสนุกมันก็ทำให้เราแบบมี
อยากไปซับเหงื่อให้
energy มากกว่าตอนซ้อมด้วยความที่แบบ sound หรือว่า stage แล้วก็แบบลองจินตนาการว่าแบบมีคนมาดูเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสนุกมากแต่สุดท้ายผลลัพธ์เป็นอย่างเงี้ย
แต่ว่า
สงสารอยากไปซับเหงื่อให้จริงทุกคน
นี่คือเมื่อกี้ซ้อมคือแบบ เหมือนกับตื่นเต้นด้วยแล้วก็แบบแต่ว่าเหมือนกับ energy อย่างที่เจมบอก energy แบบเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะเหมือนกับแบบด้วยแสงเอยด้วยสีเอยแล้วเหมือนกับความดังของดนตรีแล้วก็เหมือนกับได้มาเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์สนุกดีครับผมแล้วก็นี่เดี๋ยวรอซ้อมมูเตลูครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามูเตลูบนเวทีจะเป็นยังไงเหมือนกันครับผมก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับแต่มันก็มีนิดนึงพลาดนิดนึงแต่ก็เหมือนกับก็ดีแล้วที่พลาดอย่างเช่นคือผมเต้นพลาดจริงๆแล้วเหมือนกับมือมันเสยไปโดนนี่มันก็ร่วงก็จะได้รู้ว่าแบบควรรัดแน่นๆอย่างนี้
คือไอตอนที่เราซ้อมไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะกดไฮดรอลิกก็คือวัน นี้ใช่แต่ว่าแล้วพอวันนี้ใช่ไหมคือตอนที่เราซ้อมปุ๊บแล้วเราเหยียบบนไฮดรอลิกปั๊บอ่ะเราไม่ได้โฟกัสที่เราเลยเราโฟกัสที่แผ่น
มันร่วงใช่ไหม
ไม่คือ
จริงแต่ทุกคนที่ขึ้นไฮดรอลิกคือแบบ
บอกว่ามันสูงมาก
กลัวตก
เป็นคนที่แบบพออยู่บนความสูงอ่ะจะเป็นคนที่แบบ balance ตัวเองไม่ค่อยได้ใช่แต่ก็ต้องลอง
แต่ก็ต้องลองครับผ่านไปด้วยดี
ใช่ครับ
คุณเก่งแล้ว
ใช่ผ่านไปได้ด้วยดีแต่เต็ม S นะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไปซ้อมกันต่อครับผม
ทอมมี่อีกแล้ว ทอมมี่ชอบนั่งคนเดียวจ้ะ
นี่ดูนี่ตัวเด็ด
ก็คือเชียร์เขาแหละ นั่งเชียร์เขาอยู่โอ้โห เนี่ยมันดุกดิกหน้าเวทีทำตัวน่ารักอีกแล้ว โซนหนึ่ง
นี่นะเราก็ได้ run through กันไปเรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราบอก
ตัดมาจิมมี่อีกแล้ว
จะมาซ้อมกันจริงจังคือตอนนี้เรา blocking เพลงขอวอนนะตอนที่เรามายืนกันตรงกลางแล้วเราต้องเต้นอย่างนี้ใช่ปะเต้นเหมือนเป็นเต้นรำแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะมีเนี่ยขึ้นไปสูงเราก็นึกว่าอ๋อโอเคก็ขึ้นไป
ขึ้นไฮดรอลิก
เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงแล้วเราก็คงจะสามารถเต้นได้ตรงนั้นขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วมันค่อยๆขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เต้นไป ตอนซ้อมนะมันโยกเยกแบบ มันคือในความรู้สึกเรานะจริงแล้วมันดูมันคงไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่ว่าในความรู้สึกเราก็แย่แล้วในความรู้สึกพี่ทอมที่กลัวความสูงมากๆแล้วมันก็ขึ้นไปสูงมากๆน่าจะแย่กว่า
จริง ทอมมี่คือคนหนึ่งที่กลัวความสูงมาก
แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ทำอะไรเลยกลายเป็นว่าผมกลายเป็นเสาหลักกิโลแล้วก็พี่ทอมจับไว้อย่างเดียวแล้วก็เปลี่ยนไม่ทันแล้วด้วยเปลี่ยนอะไรไม่ทันแล้วต้องเล่นไปอย่างนั้นที่เห็นก็นั่นคือธรรมชาติมากๆแล้วเรารู้สึกว่าตรงคอนเซ็ปต์แล้วเราเลือกที่จะเอาอย่างนั้นจริงๆไม่ควรไม่อยากให้ซ้อมอีกแล้วเพราะนั่นคือความกลัวจริงๆของพี่ทอมถูกไหมมันคือความกลัวของคนเราจริงๆเราไม่ควรไอ้นี่เราไม่ควรจะแต่ก็พี่ทอมเขาก็สปิริตของเขาเขาก็ฮึดสู้ขึ้นมานั่นคือความธรรมชาติล้วนๆและเขากลัวความสูงจริงๆ
เอ็นดู ธรรมชาติ เออเนี่ยตรงนี้แหละทุกคนที่เราเห็นตอนคอนเสิร์ตอะแล้วแบบ พี่ทอมมี่คือ เขากลัวความสูงจริงๆอะค่ะเขาสั่นมากตอนนั้นอะ แล้วเขากอดจิมมี่ไว้แบบแน่นมาก คือตัวเองเลย โอ้ย โอ้ยเอ็นดู สงสาร ขาสั่นมาก ก็คือร้องเพลงไม่ออกแล้วนะคือ กลัวความสูง
ไอ้กังวลเรื่องท่าเต้นเรื่องอะไรอะพี่คิดว่ามันสำหรับตัวพี่นะหมายถึงว่าโชว์ของคนอื่นไม่ได้พูดถึงคนอื่นก็มีความแน่นระดับหนึ่ง
พี่มาร์คสุดยอดมาก
แต่ที่จะซีเรียสตรงที่ว่าชุดมากกว่า เพราะว่าพอขึ้นไปบน stage จริงๆแล้วอ่ะพื้นมันดันเหนียวพอพื้นมันดันเหนียวแล้วกางเกงที่มันแบบว่าออกมาเป็นแบบเกงยีนไม่ใช่แต่มันเป็นแบบหนังเลยอ่ะก็ต้องรอ run through อีกทีนึงว่ากางเกงยีนอาจจะเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยครับผมกังวลแค่เรื่องชุดแหละแต่โชว์นี่คิดว่า เต็มที่กังวลไหม ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงไหมพี่ก็บอกน้องๆทุกคนว่าโชว์ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันถ้าคุณ enjoy กับมันโชว์ที่เราทำอ่ะมันจะออกมาดีมันจะออกมาสนุกถ้าคุณไปเครียดในโชว์แล้วเครียดขณะขึ้นไปเล่นเลยอ่ะ คนดูก็เครียดนึกภาพออกไหมเมื่อคุณไม่ enjoy เสร็จปุ๊บคนดูจะ enjoy ได้ยังไงก็ประมาณนั้นพี่ก็พยายามบอกน้องๆทุกคนว่าซ้อมโอเคพี่เห็นความตั้งใจทุกคนแบบเวลาว่างเปิดเพลงใส่หูฟังซ้อมของตัวเองซ้อมโชว์ซ้อมร้องของตัวเองแต่ประเด็นคือว่าอยากให้ผ่อนคลายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ให้โชว์พี่มาร์คด้วยให้น้องๆทุกคนด้วยนะฮะพี่ออฟให้ทีมงานเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
แต่โชว์พี่มาร์คเป็นอะไรที่แบบดีมาก อันนี้น่าจะ วันจริงปะวันซ้อม โอ้โห เจน1เจน 2วันจริงแล้วทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันจริงของ การโชว์ DMD Land ในวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ
อย่าบอกนะว่าเซ็นกันวันนั้นเลยอะ
ตาจะเบลอๆหน่อยด้วยความที่ตื่นเต้นตอนนี้
โอ้โห สู้ชีวิตมาก
ถึงเวลาที่เราต้องเซ็นนะครับลายเซ็นลงไปบนลูกบอลนะหรือว่าโปสเตอร์หลายๆใบเพื่อให้แฟนคลับได้ลายเซ็นครบทุกคนก็ต้องบอกตามตรงว่าลายเซ็นทุกอันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่รวมๆแล้วออกมาดีเพราะเซ็นด้วยความตั้งใจก็ใครได้ลายเซ็นของผมไปก็อย่าเอาไปเปรียบเทียบกันนะครับเพราะมันไม่เหมือนเดิมวันนี้เนี่ยพอเป็นวันจริงทุกคนก็เตรียมตัวเยอะมากยังไงก็ขอให้รอดูโชว์นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวไปดูน้องๆคนอื่นๆบ้างแล้วกันครับเพราะว่าคุณผู้ชมดูผมมันจะเบื่อแล้วนะฮะไปเลย
ทำไมฉันเห็นแต่ละคนดูง่วงมาก โยนหนึ่ง
ครับผม เบื่อพี่ป๊อปปี้แล้วเหรอครับเนี่ยก็ตอนนี้เรามาเซ็นลูกบอลนะครับแต่ว่าเราเริ่มเซ็นกันตั้งแต่เช้าแล้วครับก็คือเซ็นโปสเตอร์แล้วก็เซ็นการ์ด photobook อีกครับผมก็นี่ครับเราก็ขยันกันทุกคนเลยครับผมนี่น้องเจมส์ก็ทำเต็มที่กันนะครับผมทุกคนครับผมเดี๋ยวไปน้องเจมส์ต่อนะหรือว่าพี่ป๊อปปี้อยากพูด
จากเวทีเลย เมื่อกี้เพิ่งลงมาจากโชว์ฮะมันก็จะ feel ประมาณนี้
การเรียกพลังในยามเช้า
นะส่วนวันนี้ ก็โชว์จริงแล้วนะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็ได้เจอกับน้องๆทุกคนที่มารอดูเรานะครับแล้วก็เราทุกคนทำเต็มที่แน่นอน นะแต่ก็รู้สึกดีที่แบบว่าเอ้ยนานๆทีพี่มาร์คนะฮะจะมีโชว์เดี่ยวของตัวเองบ้าง ว่าไงนะเจมส์
เออ
อะไรนะสวัสดีครับทำอะไรลูก
ตอนนี้กำลัง เซ็นลูกบอลแล้วก็เซ็นโปสเตอร์ครับซึ่งลูกบอล
ยัง
ลูกอ๋อยังเหรอ
ไม่ตื่นหรอ
อ๋อยังไม่เซ็นใช่ซึ่งลูกบอลลูกนี้นะครับผมเราจะ
ดูสภาพแต่ละคน
ไปแจกแฟนคลับ เนี่ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอางี้เดี๋ยวผมบอกออกตัวก่อนเลยนะถ้าสมมติว่าโดนหน้าใครหรือว่าโดนใครแรงเกินไปอ่ะ
เออใช่ครับ ใช่
อยากขออภัยนะครับเป็นที่พี่ป๊อปปี้เองฮะ
จริงๆ อ๋อใช่
ไปได้แล้ว
เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป run โชว์อีกโอเคนะครับนี่ ไปสอบสัมภาษณ์
เขาไม่ตอบนะ
พี่ปางก็คือหลับเลยจ้ะ
เขาไม่ แล้วนะพันยี่ห้ออะไรครับ เซาแค่ดี อะไรหลังไง ถือไว้เพื่อน
ก็ที่อยู่เบื้องหลังไง
ไม่ไหน
ทำอะไรกันอ่ะ
นี่คนนี้ดีกว่า
โยนอีกหนึ่ง จิมมี่อีกแล้ว จิมมี่ จิมมี่คือดูยังไม่ตื่น
ครับตอนนี้ก็เป็นวันจริงนะครับ ระหว่างนี้ก็ตอนนี้ครับ run through แบบเร็วๆนะครับ ผม blocking แล้วก็ใช้สมาธิสติทุกอย่างนะครับ เพื่อจดจำ stage ให้แม่นยำที่สุดนะครับ ผมเพื่อที่
ทำไมเรารู้สึกว่าชอบพี่ซีตอนอยู่กับ
โชว์จะได้ออกมาดีที่สุดนะครับ
จิมมี่อ่ะ
ครับผม
มันรู้สึกโบ๊ะบะกันเก่งมาก
ติวเตอร์ลองคิดสิ นี่เป็นไงไม่ใช่คิดอย่างนี้
อืม
คิดก่อนที่แบบจะออกไปซ้อมอ่ะ ใช่ครับเป็นการเรียก energy ของพวกเรานะครับผมไหนจิมมี่เรียก energy สิ
ก็คือให้เขา เรียก energy หนึ่ง
มานี่
นี่มานี่ครับผมเป็นการเรียก energy เหมือนกันครับผมดูนิว
ครับ ว่าไงจ๊ะ
แม่ก็เรียกเขาเลย
วันนี้ก็ fresh ที่สุดดูจากลูกตาแล้วน่าจะเห็นนะแต่ว่าเมื่อวานก็คือบล็อก
เอ็นดูหนูอะลูก
เมื่อวานก็คือ run กันยันดึกมากๆเลย แล้วก็
อยากพาน้องไปนอน
กลับมาก็รีบนอนครับ แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแล้วก็มาเซ็นโปสเตอร์ ให้กับทุกๆคนนะครับ อีกแป๊บนึงก็ถึงคิวเราแล้ว แล้วก็จะต้องไป run through บ้าง วันนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่แบบอ้าวไม่ใช่ตื่นเต้นเหมือนกันสิตื่นเต้นมากๆด้วยตอนเย็นก็ต้องตื่นเต้นมากๆแน่ๆนั่นแหละ ตัดเลยครับบ๊ายบาย
โยนหนึ่ง
ตอนนี้ก็รอ run through แล้วครับ ยังไม่ถึงคิวของผมนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะเป็นคิวของพี่แม็กกับนัทครับผม ก็เราก็น่าจะต้องรออีกประมาณ 3-4 โชว์ก็จะเป็นคิวของเราครับผม ขอตัวไปเซ็นก่อนดีกว่า บ๊ายบาย
อีกไม่กี่นาทีทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตื่นเต้นไปไม่แพ้กับผมหรอกครับ ยังไงก็ทำให้เต็มที่ เพราะผมเชื่อว่าโอกาสมีครั้งเดียวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเวที ผมขอใช้วันนี้แหละเป็นวันที่พิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าผมอะทำเพื่อทุกคนจริงๆ
ชอบทรงผมพี่ปาร์ค
ครับแต่งตัวเสร็จแล้วทำนู่นทำนี่เสร็จแล้ว
อุ้ยน่ารัก
แล้วก็ตอนนี้เขากำลังจะไปขึ้นเวทีกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้ว
น่ารักอ่ะ
เร็วมากเลย เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เอเนจีน้องเหลือล้น
ครับผมใกล้เข้ามาทุกทีนะครับผมก็ตอนนี้ก็
นี่ก็หล่อไม่ ไหว
full option นะครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเตรียมตัวกับทุกคนแล้วนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสู้ๆร้อนแรงแน่นอนครับใครไม่รู้มาเต้นนี่คืออาจจะผิดหวังก็ได้นะกลับไปแล้วอารมณ์ค้างนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันครับ
รวมพลังกันละหนึ่ง ทีมงานคือเยอะมาก เพลงปอบหลาเหรอ โอ้โห สู้ๆ ให้กำลังใจกันสุด โห สภาพหลังเวทีเชื่อเลยว่าทุกคนคือตื่นเต้นมาก พี่ออฟก็คือปลอบสุด เออทำให้น่ารัก วิธีเรียกพลังของน้องอุ้ยพี่ซีหล่อมาก ก็คือเตรียมตัวขึ้น stage โหข้างล่างเป็นแบบนี้เหรอ โอ้โห คือวินาทีนั้นที่เราอยู่ข้างนอกเราก็ตื่นเต้นนะที่แบบ จะได้เจอแล้วตอน VTR ออกอ่ะ แล้วก็พวกเขาก็แบบ พุ่งขึ้นมาจากล่าง stage เห็นข้างล่างเรารู้สึกแบบเข้าใจนะว่าตื่นเต้นจริงๆอ่ะ โอ้โห ภูมิใจแทน อ้าวขึ้นแล้ว โอ้โหเสียงคนในฮอลล์ทุกคน โอ้ นี่แหละคือตอนนั้นที่เราอยู่ก็คือแบบ หน้าเวทีคืออลังมาก แล้วแบบทุกคนโผล่มาแบบเท่มาก โห คนเยอะมาก ชอบมากอันนี้ เลิศ พ่อเลิศมาก นี่ไงที่พี่มาร์คบอกว่าเป็นกางเกงหนังอะแล้วแบบ ทำให้การเต้นแบบอาจจะติดขัด แต่เขาก็ทำได้ดีนะ อือหือ เนี่ยชอบมุมกล้องมาก ในโชว์คู่นี้ก็คือแบบใช้ prop ได้แบบสุดมาก อันนี้คือที่สุด ใดๆตอนนี้ก็ยัง move on จากโชว์นี้ไม่ได้นะทุกคน จริงๆก็ชอบแล้วดูมุมกล้องดิ โอ้โหคือเราเพิ่งเห็นนะอันเนี้ยเพราะว่า อย่างที่บอกเราอยู่ในฮอลล์เนาะภาพมันจะเป็นภาพทางเดียวเราไม่เห็นว่าแบบ ถ้า stream มุมกล้องจะเป็นยังไง แล้วตรงนี้คือทุกคนเสียใจมากที่แบบ ไม่ได้ น้องก็คือปาไปด้วยขอโทษไปด้วยน่ารักที่สุดเลย รอบหน้าต้องนั่งขอบขอบเวทีบ้างเผื่อจะเจอ เพื่อจะได้อยู่ใกล้ เอ๊ะจะสะดุดหรือเปล่าพี่ซีอะ
มาแล้วครับเจอกับรุ่นเก่าสักหน่อยจอร์ดเป็นไงบ้าง
พี่จอร์ด
ดีครับ
หล่อมา
คิดถึงจัดคิดถึงจริง
ก
สนุกมาก
กอดไปวันละ100 รอบแล้วจริง
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆใช่ไหมไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ได้กลับมาหาพี่ๆแล้วได้มาคอนเสิร์ตที่เราเคยพูดกันไว้ด้วยเว้ยว่าถ้าวันหนึ่งเราได้ทำโชว์จำได้ว่าเราเคยไปอีเวนต์ด้วยกันร้องเพลงด้วยจน
อันนี้คืออะไร
ใช่
มาวันนี้ได้มาร้องเพลงเวทีใหญ่มาก
ใหญ่มากคนดู 4,000 กว่าคน
โห
คือมันเกินความคาดหมายของณวันนั้นที่อุ๊ยเหมือนเราคุยมาเลยตลอดว่าแบบจากแต่ก่อนคนดูอีเวนต์ประมาณสัก30
ใช่
คน 40 คน
จากแฟนคลับที่เริ่มตามเราแบบไม่ถึง100 คนจนวันนี้มาแบบ
คือเขาเป็นรุ่นบุกเบิกจริงๆอะที่ทำให้มีดู
4,000 คนรวมถึงที่บ้านทุกคนแบบครอบครัวเราใหญ่ขึ้นมากภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากที่ทุกคนแบบได้ทำงานในสิ่งที่เรารักแล้วก็มีคนรักมากขนาดนี้ครับก็เป็นเกียรติมากๆก็ดีใจมากๆที่ได้มาแจม
มันดิ จนถึงทุกวันนี้
เป็นส่วนหนึ่งใช้ว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลยซ้ำ
ด้วยเป็นส่วนหนึ่ง ใช่เพราะว่าถ้าไม่มีดูมันดิก็ไม่มีผมวันนี้ถ้าไม่มีผมก็ไม่มีดูมันดิเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นเจนแรกเลยมาด้วยกัน
จริง จริงพูดชัดมาก
และจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ นี่เป็นไงน้องจอร์จของเราเป็นไงบ้าง
เท่หล่อเท่โคตรเหมือนเดิมเฮ้ยเล่นเอง
คุณเนี่ย เหมือนพอดูโชว์เขานะเราชอบโชว์มาก
โชว์เขาดีมาก
โชว์เขาดีมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดีจริงๆอันนี้คือทุกคนดูแล้วแบบเลื้อยตามได้เลยเป็นงูกันทั่วเลย
ผมว่าโอ้โห
อะไรอ่ะ
ตีลังกาโอ้โห
ติวเตอร์เหรอถอดสายตรงนี้
ปากนี่แบบปากเหมือนละ
มันเที่ยวไม่แต่จริงๆสุดท้ายตรงนี้นะต้องบอกว่าทุกคนจอร์จเห็นพวกเราแบบนี้พวกเราทุกคนภูมิใจตัวจอร์จมากอันนี้เป็นสิ่งที่จอร์จอาจจะ
ขอบคุณมากครับ
ใช่
ไม่รู้
เช่นกันครับ
ไปไกลมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เอาจริงๆมีวินัยขยันเราเห็นมาตั้งแต่แบบอยู่ดูมันดิดแล้วอ่ะเห็นน้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆพี่ๆก็ภูมิใจ
ก็ สุดท้ายผมก็ฝากแฟนคลับทุกคนแล้วทุกคนที่ดูนะครับคอยติดตาม support เราไปเรื่อยๆยังไงพวกเราก็เป็นครอบครัวเดียวกันเสมอ
ใช่ครับ
ยังตัว journey ยังอีกไกลมากๆเลย
ใช่
อยากให้แบบจอยกับพวกเราไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณจอร์จมากๆอุตส่าห์มาเอาเบรนานๆหน่อย
รักนะครับ
ไอ้แม็กที่ไหน
ขอเส้นไอ้แม็กไหนอะ
ไอ้เอา
ไม่อยู่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดให้สำหรับ วันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
ติวเตอร์
ไปแล้วครับเย้เอาพวกเราดูมันดี โอเคเป็นไงบ้างครับน้องนะ
ครับผมก็กับงานใช่ไหมครับผม
ใช่ครับกับพี่
อืมกับน้องนัดก็
อ๋อกับพี่ก็เหมือนเดิมครับผม
เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยนะบนเวทีอะ
แต่ว่า เออแต่ว่าพอได้ยืนก็แบบยืนแบบห่างกันแบบว่าพี่แบบยืนหัวแถวผมยืนท้ายแถวเลยนะ
ใช่ไหม ใช่ครับก็จริงๆแล้วเขาจัดให้มาอย่างนั้นนะแต่ว่าเราอยากอยู่ด้วยกันนะ
แต่ ต้อง ครับผมก็
ไม่เป็นไรนะ
อืมขิงไม่ไหว
ต้องบอกไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปกินข้าวด้วยกันหลังจากงานนี้
ได้ได้ได้
เอาลืมไปว่าดูมันดีมี13 คนเราคุยกัน2คนนะเป็นไงบ้าง
คุยสองคนไอ้เอางี้เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปก่อนมารูปเลย
ได้แต่ต้องบอกเลยว่ามีความสุขมากๆครับกับงานวันนี้อิ่มเอมมากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ รักนะครับผม
น่ารักอ่ะ โอ้ชอบมาก มีแสงโบเก้ด้วยทุกคน หาตัวเองแป๊บ อยู่ไหนเนี่ย เพิ่งหาไม่เจออะ คือช่วงนี้คือเราเห็นน้องแบบนุนิวร้องไห้แบบร้องไห้ด้วยอ่ะนะ แบบโอ้ยน้อง อ่ะช็อตนี้คือพี่ซีสลับที่แหละ จบแล้ว ก็คือมีถึง EP 2 ใช่ไหม ใช่ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Behind DMD EP 2 นะทุกคน ก็บอกเลยว่าโหประทับใจมากๆเลยอะแบบทุกคนคือแบบสู้ชีวิตกันสุดๆ แล้วก็เราได้เห็นว่าพวกเขาคือแบบตั้งใจซ้อมมาก โอ้โห ได้นอนบ้างหรือยัง อันนี้คืออยากรู้มาก ดูเหมือนแทบไม่ได้นอนไม่ได้พักกันเลย แล้วก็วันจริงอะ มากันตั้งแต่เช้าใช่ไหม แล้วกว่าจะได้กลับก็คือแบบรู้สึกจะดึกมากนะวันนั้นน่ะขนาดเรากลับเราก็เกือบ5 ทุ่มแล้วอะเรากลับ แต่ว่าสำหรับศิลปินคือน่าจะดึกกว่านั้นนะที่แบบกว่าพวกเขาจะกลับเพราะว่ามี benefit อะไรอีกเยอะแยะมากมาย แต่แบบ โหสู้ชีวิตกันสุดๆอะแต่สุดท้ายอะมันก็ภูมิใจนะที่ทำงานคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเขาอะออกมาได้ดี อันนี้คือปลื้มมากประทับใจมากก็คือจะเห็นจากหลายๆคลิปที่เราพูดถึงงาน DMD Land อะแล้วก็ยังจะพูดเหมือนเดิมว่าเราประทับใจมากที่พวกเขาทำ ออกมาได้ดีขนาดนี้ แล้วก็เป็นครั้งแรก แล้วก็จัดเต็มทุกอย่าง แสงสีเสียงงาน production ของเขาก็คือแบบโอ้โหสุดยอด แล้วก็ใส่สุด max กันทุกคนน่ะ คือเราเห็นตอนซ้อมบางทีอ่ะ คือหน้าตาทุกคนน่ะดูไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ยังดูสู้อ่ะ ยอมใจแล้วก็ยอมรับมาก คือเก่งมากๆค่ะ ทั้งดูมันดิทั้ง 13 คนเลย แล้วก็ชอบพี่จอร์จมากที่เขาบอกว่าถ้าไม่มีดูมันดิก็ไม่มีผมใน
เพราะว่า ถ้าไม่มีดูมันดิก็ไม่มีผมวันนี้
วันนี้และถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีผมก็ไม่มีดูมันดิเหมือนกัน
ผมในตอนนั้นก็ไม่มีดูมันดิในวันนี้
เพราะว่าเราเป็นเจนแรกเลยมาด้วยกัน
อันนี้เรารู้สึกว่า มันก็ทัชนะ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นแรกที่อยู่มาตั้งแต่ต้นได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง มีเจน2เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีผลงานต่างๆมากมายเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือชอบความพัฒนา ของตัวค่ายด้วยอะค่ะ ที่แบบ สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ให้ทุกคนติดตามเยอะมากขึ้น นี่คือแบบ ประทับใจมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Behind DMD Land EP 2 เนาะก็ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะเป็นคลิปไหนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ฝากติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ